สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะหลังจากที่ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีข่าวว่าประกันรายได้ยางพารานะคะสัปดาห์หน้าจะมีการเคาะราคาทีเดียว2งวดเลยนะคะก็จะมีการจ่ายเงินกันเกิดขึ้นนะคะก็คืองวดที่1และงวดที่2มาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับความคืบหน้านะคะโครงการประกันรายได้ยางพาราตามมติที่ประชุมครม.เมื่อวันที่30พฤศจิกายน 2564 ก็ได้มีการเห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่3หรือว่าเฟสที่3นะคะวงเงินที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ10ล้านกว่าบาทนะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งบัตรสีเขียวแล้วก็บัตรสีชมพูนะคะซึ่งจะต้องมีการแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่14มิถุนายน 2564 ค่ะซึ่งก็มีข่าวออกมานะคะว่าในสัปดาห์หน้าก็จะมีการเคาะราคาประกันรายได้ยางพาราทั้ง2งวดนะคะพร้อมกันเลยก็คือจะมีการชดเชยย้อนหลังคือเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับระยะประกันรายได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ถึงเดือนมีนาคม 2565 นะคะการแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวน60%แล้วก็คนกรีดอีก40%เหมือนเดิมนะคะเกณฑ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมรายละไม่เกิน25ไร่นะคะการโอนเงินในงวดที่1แล้วก็งวดที่2คาดการเอาไว้นะคะคาดการก็คือวันที่20ธันวาคม 2564 นี้จะมีการจ่ายเงินนะคะยังไงก็รอติดตามชมในคลิปถัดไปหรือว่ารอติดตามสถานการณ์ต่างๆของชาวสวนยางพาราได้นะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ